ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค มาพบกับคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปจับสัญญาณของโรคต่อมลูกหมากโต ที่พบได้เป็นปกติในผู้ชายวัยกลางคนขึ้นไป ภาวะต่อมลูกหมากโตอาจส่งผลกระทบต่อการปัสสาวะของคุณผู้ชายได้นะครับ ด้วยเหตุที่ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะที่อยู่รอบท่อปัสสาวะส่วนต้น เมื่อมีขนาดที่โตขึ้นจึงอาจไปกดทับท่อปัสสาวะให้ตีบ เป็นเหตุให้เกิดปัญหาดังต่อไปนี้ได้ ปัสสาวะบ่อยและหลายครั้งในเวลากลางคืน กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะนานอ่อนและสะดุด ปวดเวลาถ่ายปัสสาวะ หรือมีเลือดปนออกมาด้วย ซึ่งถ้าคุณมีอาการที่ว่ามาข้างต้นอาจต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ช่วงหน้ามาพบกับคุณหมอกันครับ
ซึ่งพอมันโตขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ไปบีบรัดนะฮะทำให้ท่อปัสสาวะส่วนต้นเนี่ยมันแคบลง
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
กลับมาช่วงนี้นายแพทย์เดชาพล บุรณพิทักษ์สันติ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะ โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์พร้อมให้คำปรึกษาโรคต่อมลูกหมากโตแล้วนะครับ เชิญคุณหมอครับ
ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะที่พบในผู้ชายเท่านั้นนะครับมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะฮะแล้วก็หน้าที่ของมันจริงๆเนี่ยคือหน้าที่ในการผลิตน้ำเลี้ยงตัวอสุจินะครับภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็คือภาวะที่มีการโตอย่างผิดปกติของต่อมลูกหมากนะฮะซึ่งพอมันโตขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ไปบีบรัดนะฮะทำให้ท่อปัสสาวะส่วนต้นเนี่ยมันแคบลงกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันจะทำการบีบตัว ด้วยแรงที่มากขึ้นกว่าปกตินะฮะทำให้กระเพาะปัสสาวะหนาตัวขึ้นนะฮะในท้ายสุดเนี่ยคนไข้อาจจะมีอาการเหมือนกระเพาะปัสสาวะเก็บกักน้ำปัสสาวะได้น้อยลงนะฮะแล้วก็อาจจะมีอาการปัสสาวะบ่อยขึ้นสำหรับอาการของต่อมลูกหมากโตนะฮะมีอาการสำคัญอยู่ทั้งหมด7อย่างนะฮะอาการแรกก็คือปัสสาวะบ่อยมากผิดปกตินะฮะแทบจะทุกชั่วโมงเลยนะฮะต้องใช้แรงเบ่งในการเบ่งปัสสาวะมากผิดปกติอาการที่สำคัญอีกอย่างนึงคือรู้สึกเหมือนปัสสาวะไม่หมดนะเดินเข้าเดินออกห้องน้ำอยู่อย่างนี้สาเหตุจริงๆเราไม่ทราบนะแต่คิดว่าต่อมลูกหมากโตเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากฮอร์โมนเพศชายต่อมลูกหมากโตเนี่ยจะเริ่มต้นเมื่ออายุประมาณสัก20กว่าปีโดยส่วนใหญ่เนี่ยอาการก็จะเริ่มอายุประมาณสัก50ปีผู้ชายทุกคนนะพออายุ90ปีเนี่ย นะฮะประมาณ 90% ถึง 100% เนี่ยจะมีอาการของต่อมลูกหมากโตแทบทุกคน สีของปัสสาวะจริงๆก็บอกไม่ได้แต่จริงๆถ้าเกิดมีภาวะแทรกซ้อนนะเช่นมีปัสสาวะมีเลือดปนเนี่ยก็จะเห็นนะฮะว่ามีเลือดปนปัสสาวะมา เรื่องของการตรวจจริงๆเนี่ยเราใช้จากอาการเป็นสำคัญนะฮะคือขนาดของต่อมลูกหมากเนี่ยจริงๆ ก็มีผลอยู่บ้างนะคือคนที่ต่อมลูกหมากขนาดใหญ่กว่าคนปกติเนี่ยน่าจะมีอาการที่มากขึ้นแต่ก็จริงๆก็ไม่เสมอไปบางคนต่อมลูกหมากขนาดเล็กนะฮะแต่อาการมากขึ้นก็มีการรักษามากมายนะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่บางรายเนี่ยไม่ทำอะไรเลยก็มีนะส่วนคนที่มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดเนี่ยก็จะมีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัด สมัยนี้จะเป็นการผ่าตัดโดยใช้การส่องกล้องนะซึ่งความเจ็บปวดน้อยแล้วก็พักในโรงพยาบาลไม่กี่วัน คือจริงๆป้องกันยากนะเพราะพอถึงจุดหนึ่งผู้ชายทุกคนก็ต้องเป็นโรคพวกนี้นะฮะอาหารที่มีไขมันสูงหรือเนื้อสัตว์เนื้อแดงพวกนี้นะมีความเชื่อว่าอาหารจำพวกนี้ทำให้ต่อมลูกหมากโตมากขึ้นผิดปกติ อาหารจำพวกมะเขือเทศนะหรือผลไม้ที่มีสีแดง แตงโมเป็นต้น พวกนี้เนี่ยมีสารบางประเภทที่ว่าไลโคพีนนะเชื่อว่าช่วยชะลอการโตของต่อมลูกหมากได้
หากพบอาการในระยะแรกสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากถูกผ่าตัดเพื่อรักษาอาการต่อมลูกหมากโต เรามีวิธีธรรมชาติมาให้ได้ทดลองกันอีกแล้วนะครับ เพียงคุณบริโภคเมล็ดฟักทองเป็นประจำ สารไฟโตสเตอรอลในเมล็ดฟักทอง มีส่วนช่วยให้ขนาดของต่อมลูกหมากเล็กลง และยังมีกรดอะมิโน 3 ชนิด สังกะสีและแมกนีเซียม ที่ช่วยบำรุงต่อมลูกหมากของคุณอีกด้วยเจ๋งจริงๆสำหรับอาหารจากธรรมชาตินะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้กับ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค วันนี้สวัสดีครับ